ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก แค่จ่ายค่าหุ้นหรือนิติกรรมอำพรางก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องของนะครับที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารได้มีการยื่นนะครับแสดงบัญชีทรัพย์สินนะครับก่อนที่เข้าเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีคำถามนะครับต่างๆครับมีข้อสงสัยนะครับต่างๆว่าที่มาของทรัพย์สินเนี่ยเป็นที่มาอย่างไงมีการเสียภาษีถูกต้องหรือเปล่าและก็มีเรื่องราวต่างๆเรื่องของการที่ว่าเอ๊ะมีการจ่ายค่าหุ้นเนี่ยเป็นการจ่ายค่าหุ้นจริงๆหรือเป็นนิติกรรมอำพรางนะที่เอาไว้นะครับหลบเลี่ยงเรื่องของภาษีหรือเปล่าหลบเลี่ยงเรื่องอะไรหรือเปล่ามีการอะไรแบบอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็อย่างที่บอกว่าก็เข้าใจนะครับว่าคุณแพทองธารเองเนี่ยเป็นลูกของคุณทักษิณชินวัตรนะครับแน่นอนครับคุณทักษิณชินวัตรเองนะครับก็มีสมบัตินะครับที่ทำธุรกิจนะครับก็ร่ำรวยนะครับในเรื่องของการที่ว่ามีข้อมูลเรื่องของการมีการทุจริตในหน้าที่มีการยึดทรัพย์ด้วยอะไรด้วยก็ว่ากันไปก็ตามนั้นก็ตามที่ข่าวที่เราได้รับทราบกันแต่ว่าวันนี้ การได้มาทรัพย์สินของคุณแพทองธารเนี่ยนะครับได้มาถูกต้องนะครับทุกอย่างนะครับมีการเสียภาษีถูกต้องทุกอย่างมีการดำเนินการทำเรียกว่าธุรกรรมต่างๆเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็มีการตั้งคำถามเอาไว้แบบนี้ก็เอามานำเสนอกันนะครับว่านะครับแค่นะครับ แค่จ่ายค่าหุ้นหรือว่าเป็นนิติกรรมอำพรางครับแพทองธารเนี่ยออกตั๋วสัญญาใช้เงินนะครับ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทให้กับญาติพี่น้องอ๋อโอเคอันนี้นะครับเราต้องมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็ต้องมารับฟังกันดูนะครับคำถามที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งหมดนะครับผู้ที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดไม่ใช่นางสาวแพทองธารแต่เป็นผู้ที่วางแผนให้ทั้งหมดเหมือนกับกรณี คดีซุกหุ้นภาคหนึ่งและนะครับซุกหุ้นภาคสองของนายทักษิณชินวัตรนะครับเป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรเนี่ยนายกรัฐมนตรียื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชนะครับกรณีเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่หกนะครับพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดอยู่กับนะครับอยู่กินกับสามีนะครับ ภริยานะครับนายปิฎกนะครับสุขสวัสดิ์และบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะแจ้งมีทรัพย์สินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านนะครับ แปดแสน สองหมื่นหกพันเก้าร้อยกับสามบาท หนี้สินนะครับทั้งสิ้นนะครับ สี่พันสี่ร้อย นะครับสี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาทจุดสี่สิบเก้า สตางค์นะครับโดยเฉพาะรายการหนี้สินเนี่ยนางสาวแพทองธารแจ้งว่ามีหนี้สินเนี่ยทั้งหมดนะครับ สี่พันสี่ร้อย สามสิบเก้า ล้านนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นหกร้อย นะครับกับอีก เก้าสิบหก สตางค์นายปิรกนะครับมีหนี้สินอยู่ที่นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยกับสิบ บาทจุดห้าสิบสาม สตางค์นะครับเงินเบิกเกินบัญชี อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ รายการหนี้สินของนางสาวแพทองธารเนี่ยมีทั้งหมดนะครับสิบรายการประกอบไปด้วยเงินเบิกเกินบัญชีเนี่ยสิบบัญชีนะครับห้าล้าน ห้าล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบสอง บาทและหนี้สินอื่นอีกเก้ารายการได้แก่ หนึ่งเนี่ยนะครับสัญญากู้ยืมเงินจากนางสาวพินทองทาชินวัตรนะครับคณานุกรวงศ์นะครับสองก็คือสัญญากู้ยืมเงินจากนายพานทองแท้ชินวัตรสามสัญญากู้ยืมเงินนะครับ นายนะครับบรรพตดามาพงศ์นะครับสี่สัญญากู้เงินนะครับนางบุษบาดามาพงศ์และห้าสัญญากู้ยืมเงินคุณหญิงพจมานดามาพงศ์นะครับรวมมูลค่า สี่พัน นะครับสี่ สี่ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบแปด บาท อันนี้คือข้อมูลนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้มันมีข้อสังเกตเราก็ลองมาฟังดูนะครับจากการตรวจสอบนะครับบัญชีรายการทรัพย์สินของนางสาวแพทองธารเนี่ยพบว่าหนี้ก้อนนี้เป็นหนี้ตามตั๋วสัญญาใช้เงินนะครับเพื่อชำระหุ้นบริษัทให้กับครอบครัวชินวัตรจำนวนทั้งหมดเก้าบริษัท ให้แก่นะครับในครอบครัวชินวัตรดามาพงศ์จำแนกเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินให้แก่ห้าบุคคลนะครับทั้งหมดห้าบุคคลนะครับหนึ่งก็คือนางสาวพินทองทาชินวัตรเนี่ยหรือว่าคุณากรวงศ์จำนวนเนี่ยสี่ฉบับนะครับลงวันที่แปดพฤศจิกายนสองห้าห้าเก้านะครับวงเล็บแปดทับเก้าทับสองห้าเก้ารวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันเก้าสิบห้า บาทจุดนะครับสี่สิบสอง สตางค์ ชำระนะครับค่าหุ้นบริษัทนะครับ พี เค Corporation จำกัดบริษัทเลนดี Corporation เอ้ย เรนดีนะครับ Development จำกัดนะครับบริษัท เอส ซี นะครับ Office Plaza จำกัดและบริษัท เอส ซี เค Aztec จำกัดนะครับ สองนะครับนายพานทองแท้ชินวัตรนะครับจำนวนหนึ่งฉบับลงวันที่แปดพฤศจิกายนสองห้าห้าเก้านะครับวงเล็บว่าแปดทับเก้าทับสองห้าห้าเก้าเป็นเงินนะครับ สามร้อยสามสิบห้าล้านสี่แสนสองหมื่นห้าร้อยกับสี่สิบเอ็ดบาทชำระค่าหุ้นบริษัทเลนดีเวล็อปเมนต์จำกัด สาม นายบรรพตดามพงศ์จำนวนเนี่ยสองฉบับลงวันที่เก้ามกราคมสองห้าห้าหกวงเล็บนะครับเก้าทับหนึ่งทับสองห้าห้าหกและก็วันที่แปดพฤษภาคมสองห้าห้าหก วงเล็บนะครับวันที่แปดทับห้านะครับทับสองห้าห้าหกรวมเป็นเงินนะครับหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยสิบห้าล้านสี่แสนกับหกหมื่นบาท ชำระหุ้นนะครับบริษัท เอ ไอ เอ Management นะครับจำกัดและบริษัทนะครับ บี บี ดี Development จำกัดนะครับสี่นางบุษบานะครับดามาพงศ์ จำนวนเนี่ยหนึ่งฉบับลงวันที่แปดพฤษภาคมสองห้าห้าหกนะครับวงเล็บว่าแปดทับห้าทับสองห้าห้าหกเป็นเงินนะครับ สองร้อยแปดสิบห้าล้านนะครับสี่แสนบาทชำระค่าหุ้นบริษัท บี บี ดี Development จำกัด ห้า คุณหญิงนะครับ พจมานดามาพงศ์จำนวนเนี่ยหนึ่งฉบับลงวันที่แปดพฤศจิกายนสองห้าห้าเก้านะครับวงเล็บว่าวันที่แปดนะครับทับเก้าทับสองห้าห้าเก้าเป็นเงินนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยกับหนึ่งบาทจุดหกสิบสตางค์นะครับชำระค่าหุ้นบริษัท โอ เอ ไอ นะครับ Consultment นะครับ and นะครับ Management จำกัด จากข้อมูลดังกล่าวข้างต้นเนี่ยพบว่าตั๋วสัญญาใช้เงินฝากนะครับ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทเป็นแบบนะครับครบกำหนดนะครับเมื่อทวงถามและไม่มีดอกเบี้ยนะครับหรือพูดแบบบ้านๆคือให้กู้หรือเป็นหนี้ไปได้เรื่อยๆโดยไม่ต้องชดใช้ถ้าไม่มีการทวงถาม ยิ่งถ้าดูนะครับรูปแบบการแบ่งทรัพย์สินในครอบครัวชินวัตรตั้งแต่นายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปีพศสองห้าสี่สี่กงสีเนี่ยจะโอนหุ้นส่วนใหญ่ให้กับนายพานทองแท้ชินวัตรซึ่งมีอายุคือ ยี่สิบ ปีและบุคคลอื่นๆเช่นนายบรรพตดามาพงศ์พี่ชายบุญธรรมนะครับของคุณหญิงพจมานไม่ได้โอนให้กับลูกสาวสองคนที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีและ ได้ไม่มีสัญญาหรือนะครับต้องยุ่งยากให้การแสดงบัญชีทรัพย์สินหรือหนี้สินต่อปปช. ต่อมานะครับเมื่อบุตรสาวนับสองคนเนี่ยบรรลุนิติภาวะและมีครอบครัวแล้วก็ทยอยโอนหุ้นของกงสีเนี่ย ให้แก่บุตรทั้งสองส่วนใครจะได้เท่าไหร่อย่างไรก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป ดังนั้นจึงมีการตั้งคำถามว่าการที่บุคคลต่างๆในครอบครัวเนี่ยญาติพี่น้องนะครับ <coughs> ญาติพี่น้องข้างต้นเนี่ยโอนหุ้นมูลค่าฝ่า สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทให้แก่นางสาวแพทองธารเป็นการโอนหุ้นให้ สัญญาให้หรือไม่ไม่ใช่การโอนซื้อขายที่ต้องมีการชำระราคา ถ้านางสาวแพทองธารเนี่ยไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะที่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.การโอนหุ้นดังกล่าวก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะหุ้นทั้งเก้าบริษัทไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เป็นการโอนหุ้นให้ครอบครัวญาติพี่น้องแบบเงียบๆก็ไม่มีใครไปตรวจสอบหรือทำการตรวจสอบคงไม่สามารถทำได้ง่ายๆแต่เมื่อนางสาวแพทองธารต้องเข้านะครับดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือ อย่างอ่ะเมื่อแต่เมื่อนะครับนางสาวแพทองธารเนี่ยนะครับเข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างกระทันหันต่อจากนายเศรษฐาทวีสินก็ต้องนะครับตกเก้าอี้แบบไม่คาดฝันทำให้ต้องมีการเตรียมพร้อมในการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อนเมื่อนายทักษิณชินวัตรเมื่อปีพ.ศ. สองห้าสี่สี่ เมื่อเป็นเช่นนี้คำถามแรกที่เกิดขึ้นก็คือตั๋วสัญญาใช้เงินที่ทำขึ้นจำนวนเก้าฉบับลงวันที่เก้ามกราคมสองห้าห้าหกนับบ้างแปดกันยายนสองห้าห้าเก้าบ้างนะครับเป็นการทำขึ้นเพื่อชำระราคาในวันโอนหุ้นหรือหรือทำขึ้นย้อนหลังเพื่อให้แสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปช.ไม่มีปัญหาหรือไม่ วิธีการตรวจสอบทำได้ไม่ยากโดยใช้วิธีการนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบกระดาษและน้ำหมึกที่ใช้ในการออกตั๋วสัญญาใช้เงินคำถามที่สองการทำตั๋วสัญญาใช้เงินนะครับเพื่อเป็นการชำระราคาค่าหุ้นเป็นนิติกรรมอำพรางสัญญาให้หุ้นหรือไม่เพราะว่าคิดในรูปแบบการแบ่งทรัพย์สินในครอบครัวในฐานะบุตรคนหนึ่งในสามคนก็ต้องได้รับทรัพย์สินเหล่านั้นจากกงสีอยู่แล้วไม่ต้องมีการซื้อขาย คำถามที่สาม แล้วจะทำไมแล้วทำไมจะต้องนะครับออกตั๋วสัญญาใช้เงินชำระราคาอำพรางนะครับสัญญาให้หุ้นมูลค่าฝ่า สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท คำตอบก็คือเมื่อมีการเปิดเผยนะครับเรื่องนี้ต่อสาธารณะในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับต้องถูกตั้งคำถามว่าเมื่อมีรายได้จากจากการให้ขนาดนี้ถือเป็นเงินได้ที่ต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดาหรือไม่ ถ้าคิดแบบเร็วๆนะครับเงินได้กว่า สี่พันสี่ร้อย บาทล้านบาทต้องเสียภาษีนะครับได้ ภาษีรายได้เนี่ยครับเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับบางคนบอกว่าวิธีการดังกล่าวเป็นการวางแผนภาษีซึ่งมีเส้นกั้นบางๆระหว่างคำว่าเลี่ยงภาษีคำถามที่เกิดขึ้นทั้งหมดผู้ที่ได้ให้คำตอบได้ดีที่สุดไม่ใช่นางสาวแพทองธารแต่เป็นผู้ที่วางแผนให้ทั้งหมดเหมือนกับกรณีการซุกหุ้นภาคหนึ่งและการซุกหุ้นภาคสองของนายทักษิณชินวัตรเอาละครับงานนี้ก็ต้องบอกว่าคุณแพทองธารมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็ต้องมีการเรียกว่ายื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินแต่แน่นอนครับการบัญชีแสดงทรัพย์สินเนี่ยมีการแต่งหรือเปล่ามีการอะไรหรือเปล่ามีการหลบเลี่ยงนะครับในการเสียภาษีอะไรมาก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับก็คงจะต้องติดตามกันแต่นะครับอันเนี้ยมันคือการตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับแน่นอนครับว่าการตั้งข้อสังเกตอันเนี้ยนะครับมันมีข้อพิรุธอะไรหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่หมดนะครับมันมีข้อสังเกตต่อไปครับแพทองธารเนี่ยนะครับตั๋วสัญญาใช้เงินนะครับ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทว่าหนี้ปลอมนะครับหรือนิติกรรมอำพรางนะครับเจริญรอยตามผู้เป็นพ่อหรือไม่เอาละครับงานนี้ก็ต้องบอกว่าต้องรอดูนะครับก็มีทั้งหมดเลยนะครับ เมื่ออ้างว่านะครับการโอนหุ้นกว่า สี่พันสี่ร้อย ล้านเป็นการซื้อจากญาติพี่น้องคำถามที่เกิดขึ้นก็คือ นะครับซื้อขายในราคาเท่าไหร่ตามมูลค่าที่ตาไว้นะครับก็คือวงเล็บว่าพาเนี่ยหรือมูลค่าตามบัญชีถ้าเป็นบริษัทที่มีกำไรมูลค่าตามบัญชีจะสูงกว่าราคาพากรมสรรพากรนะครับต้องติดตามตรวจสอบว่าผู้ขายนะครับขายตามราคามูลค่าตามบัญชีก็คือนะครับกรณีที่บริษัทมีกำไรหรือไม่ถ้ามีกำไรจากการขายหุ้นเสียภาษีหรือไม่ซึ่งปกตินะครับสรรพากรจะให้กำหนดนะครับให้ขายตามมูลค่าตามบัญชีเพื่อป้องกันการเลี่ยงภาษีเอาละครับงานนี้นะครับมีการเลี่ยงภาษีมาก่อนหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มีคำถามเข้ามาทันทีว่าถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่ตั้งคำถามไว้โดยเฉพาะการออกตั๋วสัญญาใช้เงินมูลค่ากว่า สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นการชำระนะครับค่าหุ้นให้กับญาติพี่น้องเป็นนิติกรรมอำพรางในการโอนหุ้นนะครับสัญญาให้นะครับเก้าบริษัทโดยมีเจตนาเพื่อจะเลี่ยงนะครับที่จะเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลธรรมดานับพันล้านบาทจะเป็นการเจริญรอยตามนายทักษิณผู้เป็นพ่อนะครับที่เคยโดนคดีซุกหุ้นนะครับภาคหนึ่งและซุกหุ้นภาคสองหรือไม่ ก่อนจะตอบคำถามดังกล่าวขอสรุปข้อเท็จจริงกรณีซุกหุ้นให้เห็นภาพคร่าวๆดังนี้ ก่อนที่นายทักษิณชินวัตรจะเข้าเล่นการเมืองอย่างเต็มตัว นายทักษิณและคุณหญิงพจมานได้โอนหุ้นของตนเอง ไปให้กับคนรับใช้นะครับ คนขับรถและยามนะครับถือไว้มูลค่ารวมฝ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท หรือคิดเป็นประมาณ หนึ่งในสี่ ของมูลค่าหุ้นที่นายทักษิณและคุณหญิงพจมานถือไว้ในนามของตนเอง เมื่อนายทักษิณเริ่มเล่นการเมืองได้ทยอยโอนหุ้นจากคนรับใช้นะครับคนขับรถและยามให้กับญาติพี่น้องและลูกๆจนกระทั่งเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลของนายชวนหรือนายชวนหลีกภัยและรัฐบาลของพลเอกชวลิตยงใจยุทธอย่างไรก็ตามก่อนที่นายทักษิณจะลงสมัครรับเลือกตั้งสสในปีพศสองห้าสี่สี่ก็ได้มีการยื่นให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ตรวจสอบว่านายทักษิณเนี่ยแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินด้วยข้อความอันเป็นเท็จ ช่วงดำรงตำแหน่งนะครับรองนายกรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธหรือไม่ แน่นอนว่าจากข้อเท็จจริงในการถือครองหุ้นของคนรับใช้ในลักษณะนอมินีเช่นนางสาวนะครับบุญชูเหรียญประดับนางสาวนะครับตวงดวงตานับวงภักดีและนายชัยรัตน์นะครับเชียงเลิกที่มีมูลค่านับพันล้านบาทในขณะนั้นและได้มีการยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ทำให้ปปช.เนี่ยมีมติเป็นเอกฉันท์ว่านายนายทักษิณจงใจแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินด้วยข้อความอันเป็นเท็จก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในในต้นปีพศสองห้าสี่สี่และได้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ต่อด้วยกระแสนะครับคะแนนนิยมของนายทักษิณยังทำให้พรรคไทยรักไทยชนะเลือกตั้งอย่างท่วมท้นนายทักษิณจึงได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อมาในเดือนสิงหาคมสองห้าสี่สี่ด้วยปาฏิหาริย์ทางกฎหมายและวลีนะครับบกพร่องโดยสุจริตศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยให้นายทักษิณไม่มีความผิดด้วยเสียงครับแปดต่อเจ็ดท่ามกลางเสียงกระแสวิพากษ์วิจารณ์รัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญอย่างรุนแรง แม้นายทักษิณจะพ้นข้อกล่าวหาแต่คดีซุกหุ้นภาคหนึ่งกลายเป็นชนักปักหลังนายทักษิณมาตลอดจนกระทั่งเกิดคดีการซุกหุ้นภาคสอง ตระกูลชินวัตรขายหุ้นชินคอปนะครับ ชินคอปคอร์ปอเรชั่นนะครับทั้งหมดมูลค่าราว หนึ่งหมื่นเจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาทให้แก่กองทุนเซมาสิกของสิงคโปร์โดยไม่เสียภาษีแม้แต่บาทเดียวโดยใช้ด้วยเทคนิคทางกฎหมายและความร่วมมือของผู้บริหารในกรมสรรพากรในขณะนั้นจนเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการโค่นล้มรัฐบาลของนายทักษิณในสมัยที่สองด้วยการทำรัฐประหารในเดือนกันยายนพศสองสี่ สี่เก้า หลังจากรัฐประหารมีการฟื้นคดีนะครับเกี่ยวกับการโอนหุ้นและการขายหุ้นของนายทักษิณทั้งหมดขึ้นมาดำเนินการนะครับแกอีกครั้งนะครับจนกระทั่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาว่านายทักษิณร่ำรวยผิดปกติให้ยึดทรัพย์ สี่หมื่นหกพัน ล้านตกเป็นของแผ่นดิน ไม่มีการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าทำไมนายทักษิณจึงนำหุ้นมูลค่านับหมื่นล้านไปฝากไว้ที่คนรับใช้แต่การให้คนรับใช้ถือหุ้นแทนทำให้นายทักษิณได้รับผลประโยชน์จากการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์โดยไม่มีใครตรวจสอบได้จนกระทั่งมีการเปิดโปงการซุกหุ้นสำนักงานคณะกรรมการนะครับกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกรต.จึงเข้าตรวจสอบและปรับนะครับคุณหญิงพจมานเป็นเงิน หกจุดเก้า ล้านบาทนะครับข้อหาไม่ยอมแจ้งการซื้อขายหุ้นนะครับข้ามเส้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่รอดจากคดีการใช้ข้อมูลภายในในการซื้อขายหุ้น กลับมากรณีของนางสาวแพทองธารนะครับสิ่งที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมก็คือ หนึ่ง เมื่ออ้างว่าการโอนหุ้น สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทเป็นการซื้อจากญาติพี่น้องคำถามที่เกิดขึ้นก็คือซื้อขายในราคาเท่าไหร่ตามมูลค่าที่ตาไว้นะครับก็คือเรื่องของพาเนี่ยครับหรือมูลค่าตามบัญชีถ้าเป็นบริษัทที่มีกำไรมูลค่าตามบัญชีจะต้องสูงฝ่าราคาพากรมสรรพากรต้องติดตามตรวจสอบว่าผู้ขายขายตามราคามูลค่าตามบัญชีกรณีที่บริษัทมีกำไรหรือไม่ถ้ามีกำกำไรจากการซื้อขายหุ้นเสียภาษีไม่หรือไม่นะครับ ซึ่งปกติกรมสรรพากรจะให้กำหนดให้ขายมูลค่านะครับตามบัญชีเพื่อป้องกันการเลี่ยงภาษี สอง การซื้อขายจะต้องมีการเสียค่าอากรสแตมป์ในกรณีที่มีการเสียอากรถูกต้องหรือไม่แม้ว่านะครับอากรจะไม่มากนักแต่มูลค่าหุ้นฝ่า สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทค่าอากรก็เป็นเงินไม่ใช่น้อย สาม เมื่อพิจารณาจากตั๋วสัญญาใช้เงินแบบไม่มีกำหนดนับเวลาให้ชำระนะครับก็คือวงเล็บเนี่ยเมื่อทวงถามและไม่มีดอกเบี้ยโดยเฉพาะจากคุณหญิงพจมานที่เป็นมารดาทำให้คิดได้ว่าเจตนาที่แท้จริงในการก่อออกตั๋วสัญญาใช้เงินมิได้มีนะครับเจตนาที่แท้จริงในการประกันในการชำระหนี้ค่าหุ้นแต่เป็นการอำพรางสัญญาให้หุ้นหรือไม่ ถ้าเป็นการอำพรางจริงนะครับเท่ากับหนี้จำนวนนี้ที่นางสาวแพทองธารยื่นแสดงต่อปปชนั้นเป็นหนี้ปลอมเมื่อเป็นหนี้ปลอมคำถามก็คือเข้าข่ายจงใจยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือไม่ หรือถ้าเป็นการนะครับอำพรางการให้หุ้นซึ่งมูลค่าหุ้นที่ได้รับกว่า สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทต้องถือเป็นรายได้ที่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลธรรมดานับพันล้านบาทถ้าอำพรางสำเร็จก็ต้องนะครับไม่ถูกตรวจสอบและไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียว ปัญหาก็คือในยามนี้มีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินกลไกอำนาจรัฐหรือองค์กรอิสระจะกล้าตรวจสอบกรณีนี้อย่างตรงไปตรงมาหรือไม่อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่างานนี้นะครับบอกได้เลยว่านะครับสนุกแน่งานนี้นะครับเชื่อได้เลยครับว่าคนที่เรียกว่าจ้องที่จะตรวจสอบในเรื่องนี้ก็คงจะตรวจสอบกันอย่างเข้มข้นก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณแพทองธารไม่ใช่นายกรัฐมนตรีเรื่องนี้ก็คงจะไม่มีประเด็นอะไรแต่เมื่อคุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับการตรวจสอบข้อมูลต่างๆเรื่องของทรัพย์สินก็จะต้องโดนตรวจสอบและโดนขุดคำถามคือถ้ามีการหลบเลี่ยงภาษีและไม่ได้เสียภาษีอะไรจะเกิดขึ้นงานนี้ผมบอกเลยครับว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าจะใช้อำนาจรัฐในการจัดการอะไรก็ได้แต่วันนี้อย่าลืมว่าเราอยู่ในยุคของโลกโซเชียลอยู่ในยุคของโลกออนไลน์อยู่ในยุคของโลกของการสื่อสารการเผยแพร่ข้อมูลการตั้งคำถามการตรวจสอบมันจะเข้มข้นยากที่จะหลบเพราะเจ้าหน้าที่ถ้าช่วยเหลือหรือมีการทุจริตมีการคอร์รัปชันเจ้าหน้าที่เองก็ไม่รอดเหมือนกันครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ